JK โนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาชมกัน แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสวนสองหลังค่ะทุกท่านราคาก็พิเศษเลยทีเดียวนะคะ 990,000 บาทค่ะ ได้บ้านหลังเล็ก2หลังนะคะ บนที่ดินขนาด 200 ตารางวาค่ะ ห่างจากตลาดนครนายก 4 กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมอยู่ค่ะ น้ำไฟมีครบนะคะ ใกล้ถนนลาดยาง 50 เมตร ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วด้วยนะคะ บ้านสวนนครนายกนะคะทุกท่าน ไว้พักผ่อนได้สบายค่ะ บรรยากาศปลอดโปร่งเป็นส่วนตัวมากๆ ไฟฟ้ามีถึงหน้าแปลงแล้วเรียบร้อยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียด ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการลงโฆษณากับช่องของ JK โนนะคะ รบกวนแอดไลน์เข้ามาใหม่นะคะ ช่อง JK โนเปลี่ยนรายใหม่นะคะ ใส่ลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นรายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ